ฟิล เจษฎากร ขาวงาม แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ลูกศิษย์อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ เคยพาสุรศักดิ์มนตรีคว้าแชมป์เจ็ดสีปี สองพันสิบห้า และเป็นทรูแบงคอกที่ได้ลายเซ็นเด็กๆจากโรงเรียนนี้ที่มีผลงานเด่น ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นชุดใหญ่แบงคอกยูไนเต็ดแต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนาม ปี สองพันสิบแปด ไปเล่นกับอุบล ยู เอ็น ที สิบ นัด ปี สองพันสิบเก้า เล่นให้กับอาร์มี่ยูไนเต็ด Thaileague สอง ลงเล่น สิบเอ็ด เกม สำรอง แปด เกม ยิง สอง ประตู บอลถ้วย สี่ เกม ยิง หนึ่ง ประตู สองพันยี่สิบ ทับ สองพันยี่สิบเอ็ด หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ใน Thaileague สอง พาทีมคว้าแชมป์เลื่อนชั้น Thaileague ลงสนาม ยี่สิบสอง เกม สำรอง หก เกม ยิง หนึ่ง ประตู สองพันยี่สิบเอ็ด ทับ สองพันยี่สิบสอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ลง ห้า เกม สำรอง สิบหก เกม บอลถ้วย สอง เกม สองพันยี่สิบสอง ทับ สองพันยี่สิบสาม ลำพูนวอริเออร์ ลง หก เกม สำรอง เจ็ด เกม บอลถ้วย สี่ เกม สองพันยี่สิบสาม ทับ สองพันยี่สิบสี่ นครศรียูไนเต็ด Thaileague สอง ลง สิบเอ็ด เกม สำรอง เจ็ด เกม หนึ่งพันห้าสิบสอง นาที บอลถ้วย หนึ่ง เกม ระดับทีมชาติ ปี สองพันสิบเก้า เคยติดชุด ยู ยี่สิบสอง ลุยชิงแชมป์อาเซียนที่กัมพูชา ได้ตำแหน่งรองแชมป์
แล้วเตะแบงค์มันมีแค่นี้นะ